ด้วยว่าอะไรใครยังไง ทีนี้อย่างนี้น้องอาร์ตเดี๋ยวให้กองอ่านสายฟังก่อนนะเบื้องต้นบัตรประชาชนมาไหม
อ่านออกเขียนได้เนาะ
เออบัตรประชาชนให้กอง
เขียนได้นะโอเค เราชื่ออะไร
ชื่อจริง
ผู้กองสืบนครบาลนะคะร้อยตำรวจเอกหญิงวรนาชูนานะ
ไม่ตอบ
มาจับเราตามหมายจับนี้หมายจับศาลอาญาพระโขนงที่ 384/2567 ลงวันที่ 3 กรกฎาคม 2567 ด้วยนายอนุชาหรือโด้ เราชื่อนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องหาว่ากระทำความผิดฐานสมคบกันตั้งแต่ 5 คนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดอย่างหนึ่งอย่างใดร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนอันเป็นความผิดฐานซ่องโจรนะมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาตพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่รับอนุญาตให้มีอาวุธปืนพกติดตัว แล้วก็โดยไม่มีเหตุอันสมควรยิงปืนใช้ดินปืนโดยใช่เหตุในเมืองหมู่บ้านหรือทาง หรือที่ชุมนุมทะเลาะกันอย่างอื้ออึงในทางสาธารณะ ชักหรือแสดงอาวุธในการวิวาทต่อสู้อันนี้เรารู้อยู่แล้วแต่เราเดี๋ยวเราค่อยไปให้การว่ายังไงนะ
เนาะ
เลขบัตรเราถูกเนาะเบื้องต้นตอนนี้เดี๋ยวให้สารวัตรแจ้งสิทธิ์
ได้เนาะอย่างนี้เดี๋ยวพี่จะมีให้ทราบนะ ก็เราเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับไม่เคยติดตามในคดีนี้เนาะก็มีสิทธิ์จะให้การหรือไม่ให้การแต่ไม่ให้การเราใช้เป็นยานในชั้นศาลนะมีสิทธิ์ที่แจ้งญาติให้ทราบก็เดี๋ยวแจ้งให้แม่ทราบเดี๋ยวแม่ก็ไปเยี่ยมนะครับแล้วเดี๋ยวมีสิทธิ์ที่รักษาพยานกรณีเจ็บป่วยเนาะแล้วเดี๋ยวพี่เชิญไปที่ทำการของพนักงานสอบสวนคือสน.บางนาส่วนรายละเอียดคดีเนี่ยที่ให้ความเป็นธรรมทุกฝ่าย